สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของห้างนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 5 กรกฎาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 52 56 58 59 80 81 82 85 86 89 582 693 581 แล้วก็ 682 จับคู่ก็ 58 85 69 96 98 89 6886 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย8กับ1 2กับ5 80 81 82 85 88 เช้ากับบ่าย8มาเหมือนกันนะ ต่างกันแค่1เนาะ12 15 18 19 8 1 5 5 8 2 2 5 1 แล้วก็4 8 1 จับคู่ก็8 1 1 8 2 5 5 2 1 5 5 1 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ5กับ8มาเหมือนกันนะคะต่างกัน6กับ9 1กับ2เนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ